โอเคครับวันนี้ผมก็จะมาสุ่มเว็บรหัสเทพให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ผมจะหมดกี่เครดิตทุกคนก็เตรียมรับชมรับฟังกันเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลย โอเคครับอันนี้ขั้นตอนแรกก็เป็นขั้นตอนการสมัครนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตการสมัครให้ดูนะครับ แล้วก็ใส่ข้างบนแล้วก็จำให้ได้นะครับเราสมัครแล้วก็จำให้ได้นี่นะครับ สมัครไปเลยนะครับ นี่ครับใส่ไปเลยนะครับ ใส่ข้างบนเอาไม่ใช่อันอันที่สองกับอันที่สามไม่ใส่เหมือนกันนะครับ นะครับแล้วกดสมัครสมาชิกไปเลยนะครับ มันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ มันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ นี่ครับแล้วก็กดไปที่เติมเงินนะครับข้างบนนะครับ กดไปที่เติมเงินเราจะเติมระบุอั่งเปา wallet นะครับตรงกลางสีเขียวนะครับแล้วก็ดูวิธีการใช้งานนะครับ เนี่ยมันก็จะเขียนบอกอยู่นะครับแล้วก็ดูดูนะครับใครดูไม่เป็นก็มีเครื่องหมายบอกอยู่นะครับ นี่ครับ ช่องที่ห้าอันนี้มันก็ยังไม่โหลดนะครับลองโหลดนี่ไงโหลดละแล้วคัดลอกลิงก์นะครับแล้วก็มาวางไว้ตรงช่องนี้นะครับ ลิงก์ซองของลิงก์ของขวัญตรงนี้นะครับ เอามาวางไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้า โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้เติมเครดิตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมาสุ่มให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับวันนี้ผมจะมาสุ่มเอ่อ อะไรดี สุ่มโค้ด ไอ ดี นะครับ ผมมีงบอยู่สามร้อยเครดิตนะครับ ผมไม่รู้นะครับว่าจะหมดเยอะหรือหมดน้อย แต่ถ้าไม่ได้ผมก็จะมาสุ่มอีกนะครับ เราก็จะเพิ่มโอกาสเป็นคูณสองนะครับ ลองเซิร์ฟเซิร์ฟไปก่อนนะครับว่าเราจะ เกลือเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมเราก็เกลือตาม step นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเครดิตเราก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ โอเคครับเราสุ่มไปเรื่อยๆนะครับเราไม่ต้องรีบ เกลืออีกแล้วทุกคนไม่เป็นไรนะครับ วันนี้ถ้าไม่ได้ผมจะไม่หยุดเล่นนะครับเว็บนี้ผมจะเล่นจนกว่าจะได้ ไอ ดี นะครับ ไอ ดี Free Fire นะครับ ผมอยากได้ ไอ ดี ปักธงมากเลยนะครับ โอเคครับเราสุ่มไปเลยนะครับชิวๆเนาะ เกลือตาม step นะครับท่านผู้ชม ไม่เป็นไรนะครับเราสายชิวอยู่แล้วนะครับ ใครที่มีงบเยอะผมแนะนำให้เป็นแบบสุ่มของไม่เกลือนะครับ ถ้าสุ่มแบบผมนี่มันแบบต้องเสี่ยงดวงเอานะครับดูดิ ใครที่อยากให้ผมแจกรหัส ไอ ดี ปักธงก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับจากคลิปที่แล้วก็มีคนเอ่อไม่ใช่คลิปที่แล้วสิประมาณ สองสาม คลิปที่แล้วนะครับผมก็ได้ทักไปหาเขาแล้วนะครับ แล้วผมก็ ไม่ได้ให้รหัสเขานะครับแต่ผมเติมเพชรให้เขาแทนนะครับเนื่องจากรหัสนั้นมันมีปัญหานะครับมีคนเข้าซ้อนนะครับผมก็เลยได้เติมเพชรให้เขาแทนนะครับ ก็ใครที่อยากได้นะครับก็ทำตามกติกาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะ ทำการแจกนะครับ ผมจะมาสุ่มจากเว็บนี่แหละแจกคนดูนะครับ ดูดิ สุ่มไปตั้งนานแล้วยังไม่ได้เลยทุกคน เครดิตเหลืออยู่ สองร้อยหกสิบสอง แล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เราได้หกมาหกสิบแปดเพชรแล้วทุกคน ดูดิ เริ่มมาแล้วครับ เริ่มมาแล้ว ไม่เป็นไรครับ เราชิวๆอยู่แล้วครับทุกคน เกลือนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เราไปเรื่อยๆครับ เราไม่รีบ สุ่มไปเรื่อยๆนะครับ โอ้เกลืออีกแล้วทุกคน ไม่เป็นไรครับ สุ่มไปเลยครับ คือมันต้องออกหน่อยแหละทุกคน มันจะเกลืออย่างเดียวมันมันไม่ใช่หรอก มันต้องออกแหละ ถึงไม่ได้ผมก็เติมเครดิตเพิ่มก็ได้ทุกคน มันจะมีแบบของรางวัลมากมายเลยนะเว็บเนี่ย จะมีสุ่มช่อง YouTube ก็มีนะครับ สุ่มคอมพิวเตอร์ สุ่มโน้ตบุ๊กอะไรมีหมดเลยนะครับ สุ่มเพชร Free Fire หรือสุ่ม ไอ ดี Free Fire เนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่เห็นไหม จะมีสุ่ม iPhone ด้วย อันนี้ก็จะเป็นทักเพจข้างล่างนะครับ อันข้างล่าง ดูดิ จะมีของรางวัลมากมายให้สุ่มนะครับ แต่ผมจะเอารหัสปักธงให้ได้นะครับ ผมจะไม่ยอมนะครับ คือผมมาไกลแล้วผมต้องไปต่อนะครับ ผมจะกดคูณสองไปนะครับ เกลือตามสเต็ปนะครับ โอ้ ท่านผู้ชม ตอนนี้เครดิตผมก็เหลือ สองร้อยสอง แล้วนะครับ สุ่มคูณสองไปอีกรอบนะครับ เฮ้ย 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 เกือบได้ท่านผู้ชม เกือบได้เล็กนาล็อกอ่ะทุกคนดูดิ เฉียดเองทุกคน กดคูณสองไปอีกรอบนะครับ ชิวๆนะครับ ตอนนี้เครดิตเราก็เหลืออยู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นะครับ เกลือตามสเต็ปนะครับ ไม่เป็นไรครับ เราจะกดคูณสองไปอีกรอบนะครับ ตอนนี้เครดิตเราก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ โอ้โห ได้เกลือแล้วทุกคน เกลือจัดๆเลยทุกคนเด้ยไม่เป็นไรครับ เราสุ่มไปเรื่อยๆเนาะ เราไม่ต้องรีบ ถึง ถึงเครดิตมันหมดผมก็ไปเติมเพิ่มนะ ใครที่อยากให้ผมแจกรหัสอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการสุ่มให้ดูนะครับ สุ่มแจกนะไม่ใช่อะไร เออ ตอนนี้งบก็ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ ผมก็พยายามหารหัสแบบ รหัสแบบไม่ค่อยแพงเท่าไหร่เอามาแจกนะครับ รหัสแบบหลักร้อยครับ ใครมีรหัสแบบประมาณหลักร้อยอะไรก็ทักมาหาผมก็ได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เฟซไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการซื้อแล้วเอามาแจกคนดูนะครับ ไม่มีคลิปลงแล้วไงครับทุกคน ผมว่าเราลอง เอ่อ แบบไปสุ่มอันอื่นดูไหมทุกคน เนี่ย อันนี้อะไรเนี่ยทุกคน อันนี้ สุ่มเพชร Free Fire นะครับทุกคน โอ้ มีถึงแสนเพชรเลยเหรอ เฮ้ยเกินปะ โอ้โหแสนเพชรเลยนะทุกคนดูดิ ใช้ในการโอ้ ทุกคนดูเครดิตผมดีเหลือห้าสิบสองเอง ผมว่ารอบนี้มันต้องมาแล้วแหละ กดไปอีกรอบนะครับ จะมาไหมครับท่านผู้ชม จะมาไหมครับ เอ้ย เกลือทุกคนเฮ้ย เกินไปแล้วนะครับทุกคน ดูดิ เครดิตผมเหลืออยู่สี่สิบสามเองนะครับทุกคน เกือบหมดแล้วดูดิ ไม่เป็นไรครับ เราจะไปสุ่มโค้ด ไอ ดี ต่อนะครับ เราจะกดรอบนี้เราขอกดคูณห้าเลยไหมทุกคน ผมว่าเราลองกดคูณห้าสักครั้งดูไหมทุกคนดูดิ เครดิตผมใกล้จะหมดอยู่แล้วเราผมว่าเราต้องกดคูณห้าแล้วแหละ ดูดิผมสุ่มไปเนี่ย สิบ สิบแปดครั้งแล้วนะ สุ่มไปแล้วก็ไปสุ่มอันอื่นอีกเนาะ ไม่เป็นไร ผมว่าเรามาไกลแล้วผม ผมจะไปต่อนะครับ ผมจะไม่ยอมหยุดนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย สุ่มเพชร Free Fire เหมือนเดิมนะครับ อืม ยังไงดีครับทุกคน เครดิตมันจะหมดอยู่แล้วเนี่ย เรื่องของเรื่องนะทุกคน ผมว่าเราไปสุ่มอันเดิมดีกว่านะ อันนี้ เอ้ย สุ่ม iPhone ใช้ สามสิบ เครดิตในการสุ่มนะครับ สุ่ม iPhone เนาะ แต่ผมไม่เอาครับ ผมจะ ผมอยากได้ ไอ ดี Free Fire มาแจกทุกคนไง ผมว่าเราสุ่มอันเดิมดีกว่าเนาะ ไหนๆมันก็จะหมดแล้วผมว่าเราแบบเพิ่มโอกาสเป็นคูณห้าไปเลยเนาะ ดูดิ ผมสุ่มไปตั้งสิบแปดครั้งแล้ว ผมว่ารอบนี้เราต้องมาแล้ว ต้องกดคูณห้าหน่อยแล้วทุกคน ไปครับ กดคูณห้าไปเลย รอบนี้มันต้องมาแล้วแหละวะ เครดิตก็จะหมดอยู่แล้ว แต่ถ้าไม่ได้ผมก็เติมเพิ่ม เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เฮ้ยผมได้ ไอ ดี ปักธง เฮ้ย เฮ้ยกดคูณห้าทีเดียวเองนะทุกคนดูดิ กดคูณห้าทีเดียวเองนะ เฮ้ย ถ้ารู้งี้ผมกดคูณห้าตั้งนานแล้วนะทุกคนดูดิ นี่ไง ทักเพจ แคปหน้าจอเพื่อทักเพจก็ได้นะครับ อันนี้ นี่ผมแคปไปเลย โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการแคปหน้าจอแล้วส่ง หลักฐานที่ผมได้รหัส ไอ ดี Free Fire นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ารหัสให้ดู โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้รหัสปักธงมาแล้วนะครับ แล้วก็มีเพชร แปดพัน นะครับ เพชรในตัวนะ นี่ดูดิ คุ้มจัดจัดทุกคนดูดิ มีปักธงแล้วแถมเพชรมาให้อีก โอ้โห ยัง ยังสุดอะรหัสเนี่ยครับ ดูเป้งนะครับ ใครที่อยากได้นะครับ ผมจะ แจกใต้คลิปนะครับ ไม่ใช่สิ สุ่มแจกนะครับ ใครที่คอมเมนต์อะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการสุ่มแจกนะครับ ถ้าใคร ดวงดีก็ได้เหมือนผมนะครับ แต่ผมจะ แจกดีไหมทุกคน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย